Give it to me like.
สวัสดีครับ ก็อยู่กับ หกสิบแปด เค บี นะท่านผู้ชม ขึ้น หกห้าสี่ห้าหก ก็คิดอะไรไม่ออกก็จิ้มไฮโลไปด้วยนะครับท่านผู้ชม เอาเด้งเฉยเลยอ่ะ อื้อหือ
หนึ่ง
ตามท่านผู้ชม
สอง หก
ตามสามเปิดเลยเหรอนี่ ตามต่อด้วยไหม ไปครับท่านผู้ชมปะ ลุย ได้สามพันนะครับ กันหกห้าหน่อยอ่ะ อือหือ สวยต่ำแท้ครับท่านผู้ชม
สอง สาม ห้า
สูงต่อไหมครับท่านผู้ชม สู้สุดใจเลยมานี้ อื้อหือ หนึ่งอยู่ หนึ่งสองสาม
หนึ่ง สอง สาม
แย่แล้วเรา สี่ห้าหกดี สี่ห้าหก อือหือ ยังอยู่ต่ำ
สอง สอง สี
ตึงตึงมืออยู่นะเนี่ย
่
สู้กับสูงอีกทีสี่ห้าหก เดี๋ยวผมเต็งไปห้าพันแล้วกันนะครับท่านผู้ชม แปลกนะ คลิปนี้ยังไม่เจอสิบเอ็ดนะครับ นี่ไง หกห้าสอง
สอง
สูงไปห้าพัน
ห้า หก
ของแท้ปะล่ะ ไปกันต่อ หนึ่งกับสอง จุดหนึ่งพันครับท่านผู้ชม ผมรุ่นหนึ่งแล้วก็สอง หนึ่งสองเป็นไฮโลนะครับท่านผู้ชม
สอง
ไม่มี มีแค่สอง
หก หก
เม็ดเดียวเลยนะครับท่านผู้ชม อีกที สู้สุดใจนะครับ สองสาม เฮ้ยสองสามไม่ได้จิ้ม
สอง สามสาม
สองสามไม่ได้จิ้มครับท่านผู้ชม ไปกันต่อ ตาม อ่ะ อันนี้ขออนุญาตปิดเกมครับท่านผู้ชม หมดเลย <laughs> สายที เรียบร้อยดี โอ้โห
สามสี่สี่
เกลี้ยงเลยท่านผู้ชม เกลี้ยงเลย มาปะหกหนึ่งตามเหอะ เกลี้ยงจริง
สี่สี่
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ
หก
เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีขอตัวท่านผู้ชมลาไปก่อน สวัสดีครับ